นิวคาสเซิลสนใจมานู โคเน่ให้มาทำหน้าที่แทนโชลินตอนซึ่งมีอาการบาดเจ็บจนพักยาว นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวเรื่องการเสริมทัพหลังจากที่ต้องเจอข่าวร้ายเมื่อโชลินตันดาวเตะชาวบราซิลบาดเจ็บต้องพักยาวตลอดฤดูกาลนี้ ล่าสุดสาลิกาดงจึงได้มองหาเป้าหมายใหม่เพื่อเข้ามาทดแทนแข้งแซมบ้าในแผงแดนกลางโดยมีชื่อของมานู โคเน่เป็นรายล่าสุด เดอะแม็กพายให้ความสนใจมานู โคเน่กองกลางบรุสเซียมึนเช่นกัดบักซึ่งซีซั่นนี้มีอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งจนลงสนามเพียง สิบเอ็ด เกมทำไป สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ เอ็ดดี้ ฮาวมองว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีเป็นนักเตะที่เหมาะสมในการเข้ามาแทนโชลินตันอย่างมากรวมถึงเงื่อนไขต่างๆที่อาจทำให้การเจรจาลุล่วงโดยเร็ว นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าโชลินตันอาจถูกขายทิ้งหลังจบฤดูกาลเพราะสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้าเนื่องจากเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อยมากที่สุดในสโมสรซึ่งจะเกินเพดานที่ทีมตั้งไว้ มานู โคเน่เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคยมีข่าวได้รับความสนใจจากหงแดงลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น แฟนๆนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ